สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้รายการตำนานทันโลกได้มีโอกาสมาสังเกตการณ์ในการทำพิธีเปิดโครงการของบ้านพักอาศัยที่ปราจีนบุรี ชื่อโครงการว่าเขาใหญ่ปราจีนแลนด์ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ท่านเห็นภาพแล้วก็จะเห็นว่าโครงการนี้เป็นโครงการได้สร้างไว้เมื่อหลายปีแล้วแต่ไม่ประสบความสำเร็จ ณ วันนี้ท่านกมลตังคประเสริฐเจ้าของทรัพย์เจ้าของที่ดิน ได้ให้คุณอุทธรเผ่าสมบูรณ์หรือเสี่ยแทนมาเป็นผู้ดำเนินการโครงการนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องทำพิธีในการบวงสรวงเปิดให้เทวดารับทราบว่าเราจะมาทำมาหากินค้าขายให้กับคนที่อยู่อาศัยที่นี่ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้รายการตำนานทันโลกมาสังเกตการณ์ในโครงการเขาใหญ่ปราจีนแลนด์ วันนี้คณะทีมงานนักลงทุนคุณอุทธรเผ่าสมบูรณ์ แล้วก็หรือคุณแทนอีกท่านหนึ่งคือเจ้าของทรัพย์สินก็คือท่านกระมลตังคประเสริฐ ได้มาทำพิธีในการที่จะไหว้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาฟ้าดิน เพื่อให้ขอเปิดทางคณะพวกเราได้มาทำธุรกิจที่นี่ แล้วก็เพื่อจะให้ความสำเร็จทุกอย่างและความอุดมสมบูรณ์ทั้งหลายให้เกิดในผืนแผ่นดินนี้ ฉะนั้นรายการตำนานทันโลกให้ท่านติดตามครับว่าพิธีการทำอย่างไรบ้างครับ ท่านผู้ชมครับ คณะทีมงานของเราได้เตรียมสิ่งของทั้งหลายมาถวายให้กับเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา เพื่อจะเป็นการสังเวยสิ่งของเหล่านี้ให้กับท่าน เพื่อให้ทราบว่าพวกเรานั้นได้ขอพื้นที่ตรงนี้เป็นที่อยู่อาศัยทำมาหากิน โดยเฉพาะท่านกระมลตังคประเสริฐนั้นมีความตั้งใจให้กับจังหวัดปราจีนนั้นมีความเจริญรุ่งเรือง ให้มีที่พักอาศัยอย่างสบาย โดยเฉพาะวิวเขาต่างๆ พื้นที่ตรงนี้เป็นวิวเขาที่สวยงามครับ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ไม่ห่างกับมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ซึ่งท่านผู้ชมถ้ามาแถวนี้จะเห็นเลยครับ ถึงเวลาแล้วครับที่เรากำลังจะต้องทำพิธีต่อไปครับ
อระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย นายกมลตังคประเสริฐ ขอกราบไหว้เทพยดาฟ้าดิน
ขอกราบไหว้เทพยดาฟ้าดิน
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทาง
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ที่ปกป้องคุ้มครอง
ที่ปกป้องคุ้มครอง
สถานที่แห่งนี้
สถานที่แห่งนี้
พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมคารวะ
ขอน้อมคารวะ
ถ้าเคยมีอะไรที่กระทำผิด
กระทำผิด
หรือล่วงเกิน
หรือล่วงเกิน
ที่เป็นสิ่งที่ไม่ดี
ที่เป็นสิ่งที่ไม่ดี
พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอสมาลาโทษ
ขอสมาลาโทษ
และขอให้เทพยดาฟ้าดิน
และขอให้เทพยดา
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ที่ปกป้องคุ้มครองสถานที่แห่งนี้
ที่ปกป้องคุ้มครองสถานที่แห่งนี้
จงช่วยดลบันดาล
จงช่วยบันดาล
ให้กิจการที่กระทำอยู่นี้
ให้กิจการที่กระทำอยู่นี้
จงมีความสำเร็จลุล่วง
จงมีความสำเร็จลุล่วง
จำหน่ายขายได้
จำหน่ายขายได้
โดยเร็ว
โดยเร็ว
แล้วตรงนี้ว่าตรงไหน
หลังจากท่านประธานได้กล่าวนำให้พวกเราได้ กล่าว เพื่อให้ยืนยันว่าทุกคนมาที่นี่ด้วยความปรารถนาดี โดยเฉพาะเสี่ยแทนและคุณอุทธรเผ่าสมบูรณ์นั้นเป็นคนที่มีความตั้งใจ อยากจะให้สถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่พักผ่อน เป็นสถานที่อยู่อาศัย อยู่อย่างมีความสุขร่มเย็น สุขภาพแข็งแรง ปลอดจากโรคจากภัยต่างๆ ทุกคนอธิษฐานหมดครับ นี่คือบรรยากาศในวันนั้น ท่านกมลตังคประเสริฐฐานะเป็นท่านประธานและก็เจ้าของทรัพย์ตรงนี้ได้มอบหมายให้กับคุณอุทธรเผ่าสมบูรณ์และคุณเสี่ยแทนนี้เป็นผู้ดำเนินการโครงการ หลังจากนั้นเราก็ได้มีทีมงานของเราได้มาร่วมกันเป็นสักขีพยานว่าที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินพวกเราจะต้องดำเนินการ ทำการตลาดขายให้กับทุกคนที่มีความพร้อมและตั้งใจมาอยู่อาศัยที่จังหวัดปราจีนบุรี ที่ดินแปลงนี้ติด เยื้องๆกับ มหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือครับซึ่งไม่ห่างกันเลยไม่กี่ร้อยเมตร ท่านผู้ชมครับพื้นที่จังหวัดปราจีนนั้นมากมายเป็นพื้นที่ที่ใหญ่โตกว้างขวาง จนกระทั่งทุกคนนั้นบอกว่า เรานั้นถ้ามาอยู่ที่นี่ต้องมีความสุข โดยเฉพาะ พื้นที่ที่น่าเที่ยวก็คือแหล่งท่องเที่ยวเขาใหญ่ เป็นอุทยานที่ยิ่งใหญ่ทุกคนอยากมาอยู่อยากจะมาพักผ่อน จังหวัดปราจีนนั้นมีพื้นที่ใหญ่โตมโหฬารมาก ผมกับท่านสจ.สุเทพก็ได้มีโอกาสมา ขอ บารมีทั้งหลายพื้นที่ตรงนี้ให้เกิดประโยชน์ต่อสังคม ท่านผู้ชมครับนี่คือรายการตำนานทันโลกนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าการทำพิธีบวงสรวงบอกเจ้าที่เจ้าทางนั้น มันเป็นเขาเรียกว่าฐานะที่พวกเรา เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตอยู่ในแผ่นดินนี้ต้องขอขมาทาโทษครับ ท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับ คุณกมลตังคประเสริฐเป็นบุคคลที่มีอารมณ์ดีสุขภาพแข็งแรงอายุท่านปัจจุบันนี้นะฮะ 83 ปีแล้วแต่แข็งแรงมากคนที่มีอารมณ์ดีเห็นไหมครับสนุกสนานนี่ท่านสจ.สุเทพแหมลำวงทำให้ เทวดาฟ้าดินคงจะรับทราบว่าเรามาอยู่ที่นี่ต้องมีความสุขครับ
ของเจ้า ที่นี้คอยเป็นเงาจะเที่ยวคอย มอง
นี่นะถ้าขายได้ต้อง ต้องมีนางรำมาลำแล้ว นางรำมืออาชีพมาลำแล้ว
ท่านผู้ชมครับพิธีเปิดโครงการวันนั้น นับว่าเป็นพิธีที่พวกเรา มีความสุขปิติอย่างยิ่งครับเพราะว่าเจ้าของทรัพย์คือคุณกมลตังคประเสริฐตั้งใจให้น้องๆลูกหลานได้ทำมาหากินกันที่นี่ให้เกิดประโยชน์ติดตามรายการตำนานทันโลกต่อไปครับ